สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องตั้นขายของ วันนี้เราจะมาขายรถหกล้อกันนะครับ สภาพยังใหม่ เหมือนเดิม สภาพยังใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ สภาพใหม่อยู่เลย นี่สภาพยังใหม่ ใหม่เหมือนใหม่เลย Fc 120 แท้ ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้โดนล่างๆนะครับ ดูนะครับดู ใหม่เลยใหม่ ใหม่อยู่นะครับ ดูนะครับดูได้เลย ขายนะครับ ขายย้ำขายนะครับ ขาย นี่ครับ ดูไว้ ใครสนใจติดต่อได้ที่ 0933544037 ย้ำอีกครั้งนะครับ 0933544037 หรือ 0643267333 อยู่ที่บ้านปากลาง ตำบลนายูง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบเรียนเพียงเท่านี้ไปแล้วครับ